Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีครับบอลโลก 2022 ครั้งนี้ก็จัดที่ประเทศกาตาร์ซึ่งอยู่ในทวีปเอเชียเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนแล้วบอลโลกครั้งนี้ก็มีการถ่ายทอดสดทั้ง 64 แมตช์ซึ่งในการถ่ายทอดสดมันก็เกิดมีการเล่นการพนันนะครับมีนักการพนันที่จะเตรียมเอาเงินเนี่ยไปเล่นทายผลฟุตบอลแม้ว่าจะมีการเข้มงวดกวดขันในการปราบปรามแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดไปเนื่องจากเว็บมันมีหลายเว็บมากนะครับซึ่งทุกฝ่ายก็กังวลว่ามันจะเกิดผลกระทบตามมาจากการเล่นการพนันซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงแล้วโดยเฉพาะมันก็เกิดนักเล่นพนันหน้าใหม่โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนซึ่งมีการประเมินว่าจะมีเงินสะพัดเนี่ยในการที่จะเล่นการพนันในฟุตบอลโลกครั้งนี้สูงถึงประมาณ 57,000 ล้านซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากการแข่งขันฟุตบอลยูโรเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณเกือบ 20% ซึ่งเงินส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยมันเป็นเงินที่เอาไปเล่นในพนันในออนไลน์นักพนันเนี่ยก็เอาเงินรายได้ส่วนใหญ่ก็เอาเงินรายได้ของตัวเองเนี่ยไปเล่นหรือบางคนก็เอาเงินที่มีออมไว้เงินรายได้พิเศษต่างๆเอาไปเล่นการพนันกัน เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ที่มีปัญหาก็คือเด็กและเยาวชนเนี่ยซึ่งไม่มีรายได้ก็เอาเงินของผู้ปกครองเนี่ยที่ให้มาเนี่ยไปเล่นการพนันซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงในการที่จะไปก่อหนี้นะครับแล้วก็ทำให้มีหนี้เพิ่มขึ้นบางทีก็ไม่รู้ตัวนะครับซึ่งมันก็อาจจะเกิดปัญหาในการบานปลายกระทบต่อการดำรงชีพนะครับและอาจจะก่ออาชญากรรมและสิ่งที่มันสำคัญและที่น่ากลัวก็คือมันเกิดนักพนันหน้าใหม่โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อยากเล่นตอนนี้สถานการณ์ของการเล่นการพนันของในสังคมไทยมันไม่ได้ลดลงไม่มีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการพนันบอลมันยังมีเด็กเยาวชนแล้วก็นักเล่นหน้าใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้มันมีการพนันออนไลน์ซึ่งมันเข้าถึงได้ง่ายนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีการเล่นการพนันเนี่ยมันหลายช่องทางมากมันมีการตลาดมีการเทคนิคการโฆษณาเชิญชวนผู้เล่นผ่านทางออนไลน์ ก็มีการเรียกร้องให้ปราบปรามเว็บพนันเนี่ยอย่างจริงจังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการทำงานอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากเว็บพนันเนี่ยมันมีมากทำให้ยากต่อการปราบปรามนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเข้มงวดกวดขันกับบล็อกไซต์ต่างๆเหล่านี้ให้มันหมดสิ้นไปให้ได้นะครับแม้ว่าพยายามปิดกั้นการโฆษณาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราสังเกตเห็นบางทีเนี่ยมันจะมีเว็บพวกพนันต่างๆมันแทรกเข้ามาในสื่อเราในออนไลน์เราซึ่งมันทำให้เข้าถึงได้ง่ายตอนนั้นที่ผมเห็นเนี่ยมันก็มีการเชิญชวนผ่าน TikTok อ่ะให้คนเข้าไปเล่นแนะนำให้ add ไลน์เข้าไปเล่นในการพนันออนไลน์มันก็ทำให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับอันนี้เราก็ต้องปราบปรามแล้วก็รณรงค์ให้เห็นถึงผลกระทบนะครับเรื่องการเล่นการพนันกับเจ้ามือนะครับซึ่งการเล่นการพนันทุกรูปแบบเจ้ามือเนี่ยเขาจะออกแบบมาอยู่แล้วนะฮะว่าเจ้ามือเขาต้องได้เปรียบผู้เล่นมีโอกาสที่จะได้เงินจากเจ้าน้อยครับแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นหนี้ซึ่งตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้ลดลงเรื่องเล่นการพนันโดยเฉพาะพนันบอลซึ่งพนันบอลเนี่ยมันอยู่ในอันดับต้นๆในการที่คนที่เข้าไปเล่นรองจากพวกหวยใต้ดินพวกการพนันไพ่ต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นน่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยถูกชักจูงให้ไปเล่นการพนันออนไลน์ได้ง่ายนะครับเมื่อติดการพนันแล้วก็จะเล่นหนักขึ้นเพราะว่าเด็กเนี่ยมันไม่มีความยับยั้งนะครับชั่งใจเหมือนกับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็บางคนก็เล่นแล้วก็สนุกสนานนะครับไม่ได้คิดอะไรมันก็จะเป็นการซึมซับการเล่นการพนันโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาในการที่ปัญหาสังคมขึ้นมานะครับและยิ่งเฉพาะในแมตช์ท้ายๆเนี่ยโดยเฉพาะประมาณสักแมตช์รองชนะเลิศชิงชนะเลิศอะไรเนี่ยมันก็ทำให้พวกนักพนันเนี่ยเล่นเพิ่มขึ้นแล้วก็เล่นหนักขึ้นเพราะว่ามันเป็นแมตช์ท้ายๆแล้วนะครับอันเนี้ยมันเป็นหายนะแล้วก็ทุกคนอยากแก้มือนะถอนทุนคืนนะครับก็จะทำให้ติดการพนันนะครับกรรมาธิการของผมเนี่ยก็คือคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจนะครับซึ่งดูแลและติดตามการทำงานนะครับแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายนะครับเรื่องความยุติธรรมต่างๆและโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตำรวจนะครับข้อร้องเรียนต่างๆการปฏิบัติงานของที่ตำรวจนะครับทางกรรมาธิการเนี่ยก็ได้ดูการเล่นการพนันฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ และดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามนะครับการเล่นการพนันนะครับว่าได้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับกรรมาธิการก็คอยติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการพนันออนไลน์เข้ามาถ้ามีเนี่ยกรรมาธิการก็จะต้องตั้งคณะในการที่ต้องเข้าไปศึกษาตรวจสอบนะครับเรื่องการปฏิบัติงานการป้องกันและปราบปรามการพนันฟุตบอลนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาของสังคมอยู่ครับในขณะนี้ครับแต่ก่อนเนี่ยการพนันเนี่ยมันเล่นกันแค่ในกลุ่มเพื่อนฝูงกันต่อมาก็ยกระดับในการที่มีเจ้ามือมารับแทงคนเดินโพยมีการใช้แผ่นใบปลิวนะครับเขียนแทงคู่กันตอนนี้มันก็พัฒนาในการที่จะออนไลน์นะครับเข้าถึงได้ง่ายโทรศัพท์หรือเว็บอะไรต่างๆสิ่งที่มันจะผูกกับไอออนไลน์พวกนี้ก็คือการเปิดบัญชีการพนันออนไลน์กับเจ้ามือเนี่ยถ้าเราไปเปิดบัญชีไปผูกกับออนไลน์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเล่นได้สะดวกเล่นได้ง่ายนะครับอันนี้มันจะเป็นทำให้เกิดการเล่นการพนันกันอย่างกว้างขวางนะครับเราก็ไม่ควรไปเปิดบัญชีให้ไปเชื่อมกับพวกออนไลน์พวกนี้แล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้มงวดแล้วก็ปราบปรามกันอย่างจริงจังนะในการที่จะบล็อกเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ดูมีการโฆษณาชักชวนคนให้เข้าไปเล่นการพนันนี้ต้องปราบปรามให้จริงจังนะครับแล้วก็นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องให้ความรู้ถึงผลกระทบของการที่เข้าไปเล่นการพนันโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่เข้าไปเล่นการพนันต้องผมชี้แจงให้เขาเข้าใจนะครับก็จะได้ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้ว่าการเข้าไปเล่นการพนันมันผิดกฎหมายนะครับทั้งผู้เล่นและผู้จัดให้มีการเล่นนะครับที่สำคัญก็คือไม่อยากให้มีเด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปเล่นการพนันซึ่งพวกนี้ก็คือเป็นการพนันเด็กหน้าใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลและก็สอดส่องพฤติกรรมของลูกนะของบุตรหลานว่ามีพฤติกรรมอะไรที่แปลกๆหรือเปล่าโดยเฉพาะการแอบไปเล่นกดโทรศัพท์เล่นการพนันกันเล่นกดออนไลน์เล่นทายผลฟุตบอลกันทางโทรศัพท์ต้องคอยเข้าไปดูนะให้ความรู้รวมทั้งสถานศึกษาด้วยนะก็ต้องช่วยดูสอดส่องดูแลไม่ให้นักเรียน นักศึกษาเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์กันนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหามากออนไลน์เพราะมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็มันจ่ายเงินได้เสียกันง่ายทำให้การเล่นพนันมันเพิ่มขึ้นจะต้องกวดขันนะครับทั้งผู้ปกครองทั้งครูบาอาจารย์สถานศึกษาต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าที่ก็ต้องเข้มงวดนะครับในการที่จะป้องกันและปราบปรามนะครับโดยเฉพาะรอบๆสถานศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยซึ่งมันมีการชักชวนให้มีการเล่นการพนันเยอะๆรวมทั้งร้านอาหารต่างๆซึ่งเปิดให้มีการถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ยมันก็มีการแอบเล่นการพนันกันในนั้นนะครับซึ่งเจ้าที่ก็ต้องไปดูแลให้ทั่วถึงตรงนี้ด้วยครับ